เนี้ยอนุญาต
ทำไมเหนื่อยล่ะครับเนี่ย อยู่เมืองกาญเหรอ
ไม่ผมเป็นคนกรุงเทพ
เอา
พอดีไปอยู่ชายแดนสุพรรณ
โอ้โห ทำอะไรครับทำอะไร
ก็ไปอยู่ชายแดนสุพรรณตัดอ้อยมั้ง
โอ้โห โอเคโอเค เดี๋ยวพบของผมบ้างดีกว่า
เอาเดี๋ยวโอ้โหหม่ำจะโชว์เทพมั่ง
โอ้โห ของผมนี่รออยู่นานแล้วลงเครื่องมา
เอาดาราที่ไหนมาโชว์
โอ้ยของผม import มาจากต่างประเทศ
จากไหนอ่ะ
จากไต้หวันกำลังดังมากเลยตอนนี้
เอาโหย เอาได้อินเทนอยู่ดิ
อีกคน
เรื่องหนังแสดงเรื่องหนังเรื่องอะไร
อีกคนดาราเกาหลี
เอ้า
ใครดูซีรีส์เกาหลีมั้งครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ผมเชิญเขามาด้วย
เดี๋ยวให้สองคนหากิน มันนอกบท
สายยานครับสายยานสายยานสายยาน
จูน
สายยานครับ
สายยันต้องชูนหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวนี้ใครก็จูเราเขาฝังชิปที่ท้ายทอยกันนี่
เอาฝังชิปหมาน่ะ หมากรุงเทพเหรอ
เอา ก็ พัดหลุดไอ้ล็อตที่กทมไปฝังชิปมาเนี่ย
เอ้า ไอ้นั่นมันโครงการคุณสมัครเขา
รอ
เออ เดี๋ยวสองคนนี่ขอหยุดก่อนได้ป่ะ เดี๋ยวหม่ำจะโชว์ดาราเกาหลีกับดาราไต้หวัน
เอามีมาด้วยหรือ
เอามีสิ
ไออยากเห็นขอนิดนึงนี่
อ๋อได้
โอ้
เดี๋ยวพบกับเขาเลยดีกว่าครับดาราจากไต้หวันนะคุณเจโชนะครับ
ดารา
กับดาราจากเกาหลีนะครับคุณยงจีวอนครับ Come on โอ้นี่เอานี่เอานี่เอา นี่เอานี่เอา โอ้ วันนี้นะครับ
เย้
ได้มา
โอ้
เปิดตัวที่เรางานแรกเลยวันนี้เป็นเกียรติมากเลยครับ
โอ้โหมาได้ยังไงเนี่ย แล้วหม่ำไปเชิญมาได้ยังไงเนี่ยดาราดังๆ
เดี๋ยว โอ้ย ผมสนิทกันผมไปเรียนภาษา
ที่ไหนอะภาษาอะไร
สนิทกัน
ที่ลาวเวียดนามพม่า
ไม่ใช่เขมร
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวใครอยากรู้คำถามอะไรนะเชิญถามได้แล้วเดี๋ยวผมจะไปล่ามให้
ไม่เอาอ่ะแท่งอยากถามว่ามาอยู่เมืองไทยนานยัง
ได้เดี๋ยวผมล่ามให้ผม ถามใครก่อนครับ
เอาถามเจโชก่อน
ได้ครับได้ เอาละถามว่าอะไรนะฮะ
เอาว่ามาอยู่เมืองไทยนานหรือยัง
โอ้ลีเห่าลีโยโยโฮ
ไลเคียซาจับนี่แล้ว
เมื่อกี้ถามว่าอะไรครับ
งงอ่ะ
อ๋อ เขาบอกว่าเขาเพิ่งบินมาถึง เขาบินมาเขาก็ประทับใจหญิงไทยเป็นอันดับแรกเลย
อ้าวเขามีแฟนหรือยัง อยากจะถาม
ไอโยโชโย
เสียมรอจ้าโบ้ตรงสี่ไก่เสียงเนี่ย
เดี๋ยวอะไร ย พี่กัน เดี๋ยวหม่ำรู้เรื่องไหมเนี่ยถามจริง
เขาบอกมีแล้ว
เขาตั้งยาวนะหม่ำคำเดียวมีแล้ว
มีแล้วคำท้ายแปลคำท้ายคำเดียว
โอเคโอเคโอเค
โอเคอ่ะเดี๋ยวดาราเกาหลีบ้าง
เดี๋ยวเกาหลีมั้งเลย
เกาหลี
ก็อยากจะถามคำเดิมอะเกาหลีอยู่นี่มานานนี่อย่างเมืองไทยเนี่ย
ได้ อายุโย
โกโมเซโย อันนี้โด
อะไรควยโต
อ๋อ
เดี๋ยว
ไม่ใช
ยาบ่คายให้เคลียร์เดี๋ยว มาแปลดิงง
อ๋อ
คนไทยงง
เขาบอกเขามาได้สักพักแล้วประทับใจหญิงไทยมากคนนี้ ประทับใจหญิงไทย
อ๋อแล้วมีแฟนยังที่มาเนี่ย
ไฮโยไฮโย
ไม่โยไม่โย
ใครเยอะอ่ะมีแฟนเยอะเหรอ
อ๋อ ยังที่เกาหลีเขายังไม่มีนะครับ
อ้าวที่บอกเยอะๆไม่ใช่เหรอ
ภาษาไทยแปลว่าไม่มีน้อย
โอเคครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษา คือหม่ำ ครับครับครับคุณอง
เถียงยังเลยลืมหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเป็นเหนียว <laughs> อ่ะเดี๋ยวถามก่อนว่าชอบหญิงไทยแถวนี้มีบ้างไหมที่เจโชอยากต้องการ
เออ ไอโยปับ
ปับปับปับ
มีเขาบอกมี
เดี๋ยวเคลียร์ให้เขาปับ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 ก่อน โอเค เดี๋ยว
อ๋อ
จีวองว่าไงจีวอง
เขาบอกมีเขาบอกเขาประทับใจมากเลยแถวนี้เองแถวนี้
เอาเดี๋ยวไปหามาให้ดูได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
เอาโอ้โหเสนอเนี่ย
อยากด้วยอยาก
เอาหม่ำต้องไประวังนะว่าเดี๋ยวมันหลายหลายอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้นี่แสดงสันดานดิบตัวเองเลยเนี่ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเรื่องจริงแล้วเนี่ย
เอ้าโอ้โห โอ้ทำไมเป็นที่นี้อ่ะชีวิตนี้น่าช่างรันทด
คุณสวยมากครับ
เขาบอกว่าคุณเป็นหญิงที่สวยมาก ไม่ใช่สวยนะ
รู้ตัวมานานแล้วอะค่ะ
อ๋อ โอเคครับโอเคครับ
เอาแล้วสองคนสามารถแต่งกันได้เลยไหมวันนี้
โอเคครับ
เรียนเชิญขึ้นมาได้เลยไหม เขาไม่ยอมเหรอไม่ยอมผูกคอตายไป
ประมาณนี้เลย ใช่เลย